สวัสดีครับวันนี้ลุงแดงต้องขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเขลางค์นครท่านไพฑูรย์โพธิ์ทองพร้อมทั้งผู้อำนวยการกองช่างและก็หมวดการทางชมพูจากแขวงการทางที่หนึ่งที่ได้ส่งทีมงานมาช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมขังที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเวลาฝนตกมากๆน้ำจะท่วมเจิ่งนองและน้ำที่ไหลออกมาจากบ้านของผู้คนที่อยู่ในละแวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้วันนี้ทางเทศบาลเขลางค์นครได้มาแก้ปัญหาท่อน้ำที่อุดตันโดนดินถมทำให้น้ำลงไม่ได้เรียบร้อยแล้วท่อนี้ครับมันจะลงไปที่ใต้ดินเลยครับ ทุกทีมันตันครับ น้ำก็เลยไหลมาบนถนน ตอนนี้ลงใต้ดินไปแล้วครับใต้ถนนไปแล้วครับ หลังจากทางเทศบาลได้แก้ปัญหาให้น้ำสามารถระบายลงใต้ถนนได้ได้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ทางแขวงการทางลำปางที่หนึ่งโดยหมวดทางหลวงชมพูได้ส่งทีมงานมาช่วยกันเทพื้นถนนเพื่อให้ไม่มีน้ำท่วมขังได้อีกต่อไปทำให้ปัญหาที่พี่น้องที่อยู่อาศัยบริเวณแถวนี้และประชาชนผู้สัญจรผ่านไปมาก็จะได้ประสบกับความสะดวกสบายก็ต้องขอบพระคุณทีมงานแขวงทางหลวงลำปางที่หนึ่งหมวดการทางชมพูนะครับที่ได้ส่งทีมงานมาช่วยทำให้วันนี้นะครับเราก็ได้สามารถใช้เส้นทางนี้กันอย่างสะดวกสบายและจะได้ปลอดภัยจากการที่ฝนตกน้ำจะไม่ท่วมขังอีกต่อไปก็ขอบพระคุณสองหน่วยงานที่บูรณาการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนการทำงานหากเราร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้ประเทศไทยของเราก็คงจะเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนขอขอบพระคุณทีมงานลำปางไม่ทิ้งกันณลำปางนครแห่งความสุขนะครับ